ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับวันนี้ประจำวันที่ 11 มกราคมนะครับเรียกว่าเปิดมาทุกเช้าเนี่ย บวกตลอดนะแต่ว่าพอผ่านไปสักพักนึงนะครับก็จะเริ่มมีแรงขายทยอยออกมาเนาะดังนั้นก็เป็นการดีครับที่ตลาดของหุ้นไทยเนี่ยมีการย่อตัวแล้วก็พักฐานลงมาเนาะไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะไม่มีโอกาสในการที่จะซื้อได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับก่อนจะไปเริ่มครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับการทำช่องด้วยนะครับสำหรับคนที่กดเข้ามาแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับช่วงนี้นะครับเราจะเห็นว่า เรียกว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างสวิงนะครับแต่ว่ามันสวิงไปในทางทิศทางที่ดีนะเพราะว่าการย่อแล้วก็ขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสให้เราได้ขายไง ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ทำกำไรได้ก็ take profit ไปก่อนนะครับก่อนที่จะแตะตัวโซน 1,700 เนาะ โอเควันนี้ตลาดเซ็ตครับก็ร่วงลงมานิดนึงนะครับอยู่ที่ 1,685 นะครับมูลค่าการซื้อขายเมื่อวาน 80,000 วันนี้อยู่ที่ 73,000 นะครับสถาบันติดลบมาที่ 2,400 สถาบันเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่า ขายยังไม่หมดอีกเหรอคือขายแบบรัวๆรัวๆเอาที่ไหนมาขายก่อนนะครับถือว่าน่าสนใจมากนะกลุ่มสถาบันเนี่ย แล้วก็โบรกเกอร์ครับวันนี้บวกมาที่500ต่างประเทศก็บวกที่900เนาะแล้วก็ในประเทศเนี่ยก็รายย่อยนะครับก็บวกที่900เช่นเดียวกัน พอเราเห็นภาพนี้เราจะ เกณฑ์มันก็ อยู่ในกรอบที่ถือว่าน่าสนใจนะมีหลายตัวที่ดันตลาดขึ้นไปนะครับแล้วก็ย่อลงมาก็มีนะทีนี้เราไปดูครับในส่วนของกราฟเมื่อวานเนี่ยก็ลืมอัปเดตในส่วนของกราฟเนาะก็หลักๆนะครับในส่วนของกราฟเนี่ยโซน 1,700 เนี่ยถึงแน่ๆนะครับดูแล้วถึงแน่ๆเนาะตอนนี้มีการพักฐานครับเพราะว่ามันมีการเปิด gap นะเปิด gap ตรงนี้ กรอบเนี้ยเป็นการเปิด gap ของตัวเซตนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวเซตพร้อมกับตัวแล้วครับก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปต่อเนาะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้การพักฐานของเขาก็ถือว่าพักฐานอยู่ในกรอบ นะดังนั้นเนี่ยม้ามองว่าในโซน 1,669 นะครับอาจจะเป็นจุดรับที่ ใครที่ยังไม่มีของนะครับอาจจะเป็นจุดเริ่มได้แต่คนที่มีของที่เราไล่กันมาตั้งแต่โซนเนี้ยก็สามารถที่จะลุยต่อได้เลยนะครับก็ขายตัวไหนมันย่อลงมาในจุดที่เรารับได้เราก็ซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ตลาดค่อนข้างโอเคนะทิศทางสวยงามเลยทีเดียวครับ นักท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นกลับเข้ามาลุยต่อได้เลย โอเคทีนี้เราไปอัปเดตของหุ้นทีละตัวนะครับเดี๋ยวไปทีละตัวเนาะตัวแรกครับก็จะเป็นตัว LPN ตัวนี้สะสมกำลังชัดเจนออกไซด์เวย์ครับใครที่ถือก็รอไปแนวรับ 4.52 ครับ Stop Loss 4.38 แนวต้าน 4.78 ภาพนี้ยังมองที่เดิมนะครับสำหรับ LPN นะ ก็ยังไม่ไปอ่ะ ก็ถือต่อเนื่องแหละตัวต่อมาครับตัว STEC นะครับหรือว่าชิโนไทยเนาะแนวรับ 13.9 ครับ Stop Loss 12.7 แนวต้าน 15.3 สำหรับตัวชิโนไทยนะครับมามองว่าทรงของกลุ่ม ก่อสร้างนะครับเรียกว่า สำหรับมาร์กเองนะมาร์กมองว่าเอ้ยมันขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วในโซนนี้นะครับดังนั้นตัวนี้มาร์กขอผ่านนะครับแต่ว่าทรงกราฟกับหุ้นยังดูดีนะดังนั้นเพื่อนๆก็ติดตามต่อได้นะครับแต่มาร์คขออนุญาตผ่านสำหรับตัวนี้นั่นเองครับ ถ้าผ่านเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกไปก่อนจะได้เห็น ไปต่อครับตัวต่อมาตัวแบมเอ้ยตัวเบมนะพูดผิดตัวเบมตัวนี้ครับแนวรับ 9.45 ลงมาถึงนะแต่พอปิดเป็นแท่งแบบเต็มแท่งแดงแบบเนี้ยรู้สึกว่าน่าจะย่อต่อเนาะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนะครับตัวนี้มาขอผ่านเนาะเพราะว่าขายไปในโซนนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็ stop loss อยู่ที่ 9.15 ครับแนวต้าน 10 บาทนะกรอบของตัว BEM ก็ยังให้ไปต่อนะ ก็ลุยต่อได้เลยแต่ตัวนี้มาขอผ่านครับตัวต่อมาตัว NER ครับแนวรับ 6.25 นะ stop loss 5.9 แนวต้านอยู่ที่ 7 บาทนั่นเองครับสำหรับตัว NER เดี๋ยวตัว NER ลบเส้นออกก่อนเดี๋ยวมันเกะกะลูกตานิดนึงนะครับก็ยังมองไปต่อครับตัว NER นะครับช่วงนี้เราก็หาหุ้นที่แบบสะสมกำลังไปสักระยะหนึ่งเนาะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันตลาดตอนนี้รอแค่จังหวะมีการเบรกเนี่ยสวยเลยสำหรับตัว NER นะครับอดใจรอสักนิด ไปต่อตัว RATCH ครับตัว RATCH เรียกว่าทะลุอีกแล้วนะครับท่านนะครับสำหรับตัว RATCH แต่ตัว RATCH ในการวางแผนของเราเราวางแผนอยู่โซนนี้แล้วการที่หุ้นค่อยๆขยับขึ้นแบบนี้มันมีความน่าสนใจครับเพราะว่าการที่เขาค่อยๆขยับเราจะเห็นทรงและก็ทิศทางของเขาเนาะดังนั้นเนี่ยตัว RATCH ทรงมาแล้วทิศทางมาขยับตามครับแบบนี้เรา trailing stop ใครที่ไล่กันมากับมาร์คตั้งแต่ในโซน42 บาทนะครับก็เดี๋ยวเราเตรียมขายได้แล้วเนาะพอ test ในโซน45เนี่ยงั้นก็ปล่อยออกไปได้เลยนะครับสำหรับตัว RATCH เนาะตัวนี้ คิดว่าน่าจะยังขึ้นไปปิด gap ได้ยากนะดังนั้นเนี่ยก็ติดตามไปเนาะแนวรับขยับไปที่ 4.43.75 นะ stop loss 42.5 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 46 บาทนะครับสำหรับตัว RATCH ตัวนี้ถ้ามันมีการย่อแรงๆแนะนำให้ cut นะครับเพราะว่ากลุ่มพวกไฟฟ้าพวกนี้มีสิทธิ์เวลาร่วงแรงจริงนะ ไปต่อตัว KTB นั่นเองสำหรับ KTB ตัวนี้ยังให้ไปต่อนะครับแนวรับอยู่ที่ 17.5 นะเห็นไหมเรารอในแนวรับเราไม่ต้องไปรีบไล่ซื้อตรงไหน นะครับ stop loss ก็ 16.9 แนวต้าน 18.8 นั่นเองครับก็ตามกันไปสำหรับกลุ่มแบงค์นะช่วงนี้ก็ยังพอมีพื้นที่ให้ได้ขยับขยายลองจับสักไม้2ไม้ก็ยังพอลุ้นนะครับตัวต่อมา CHG ครับตัวนี้เรียกว่าไปแล้วแหละนะ แล้วก็แนวรับ 3.74 นะใครได้ไปก็ลองดูเนาะแต่ stop loss อยู่ที่ 3.48 นะส่วนแนวต้าน 4.16 สำหรับตัวนี้มาร์กก็เล่นไปแล้วไม้หนึ่งนะครับแต่ว่าต้องมารอดูอีกทีหนึ่งว่าไอโซน 3.9 เนี่ยรู้สึกว่ามันมี volume อยู่ประมาณ10 ล้านเนี่ยขวางไว้นะครับในโซน 3.9 เนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องติดตามค่อยๆติดตามไปแต่ถ้ามันไหนมันมีแรงขายเยอะๆก็ปล่อยออกไปแค่นั้นเองครับ CHG ตัวนี้ยังสะสมกำลังครับ นี่ทรงนี้ยังถือว่าสะสมกำลังนะเพราะว่ามันยังไม่ break out สักทีนะดังนั้นเนี่ยตามได้เลยนะสำหรับ CHG ครับไปต่อ SHR ครับแนวรับ 4.12 ครับ stop loss 3.84 แนวต้าน 4.5 อ่ะลงมาถึงแนวรับแล้วสำหรับ SHR ก็รอตามครับ SHR ทรงนี้มีการพักฐานถือว่าสวยครับผม ไปต่อตัว BTS ครับแนวรับ 8.35 นะ Stop Loss 8.10 แนวต้าน 9.05 นั่นเองครับสำหรับตัว BTS นะตัว BTS เนี่ยทรงเหมือนจะกลับตัวขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าในการกลับตัวของเขาเนี่ยมามองว่ายังไม่สุดว่ะเอาจริงการที่จะสุดได้เนี่ย 8.9 คุณต้องขึ้น 8.9 ให้ได้เนี่ยคือว่าสุดแล้วแบบนี้พร้อมเล่นนะครับเป็นไม้ที่1นะสำหรับตัวนี้แต่ตรงนี้แนวรับถือว่าอยู่ในกรอบที่น่าสนใจสำหรับ BTS ครับ ตัว SNNP ตัวนี้นะครับก็เป็นหุ้นการบ้านของเราเดี๋ยวเรามาติดตามในหุ้นการบ้านแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้มาขอผ่านก่อนเพราะอะไรเพราะว่าคือขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็มีการพักสะสมกำลังน้อยแล้วก็เหมือนจะไปต่อเลยแบบนี้มาร์คจะไม่ค่อยไล่นะครับไม่ค่อยไล่เพราะว่ารายวันเราไม่เหมาะกับการที่จะมาไล่ราคาแบบนี้เวลาเจ็บมันจะเจ็บหนักนะดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งใครมีของก็ take profit ไปสักหน่อยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาครับตัวปตท.ครับแนวรับมาขยับนะ ขยับแนวรับนะปตท.แนวรับ 32.5 ครับ stop loss 30.75 แนวต้าน 35 บาทสำหรับตัวปตท.ปตท.โซนนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆตั้งแต่โซนล่างแล้วนะครับอย่างที่บอกเนาะมันเป็น low ที่เขาเคยทำไว้นะครับและตอนนี้อยู่ในกรอบที่ถือว่าน่าสนใจครับดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะรับและก็เล่นได้นะสำหรับตัวปตท.นะครับ ไปต่อตัว DCC ครับแนวรับ 2.76 นะ stop loss อยู่ที่ 2.66 แนวต้าน 3 บาทครับตัวนี้ก็ย่อลงมาแล้วนะก็เดี๋ยวรอแนวรับมันอีกสักทีนึง 2.76 เชื่อว่าน่าจะได้รับในโซนนี้นะครับ ไปต่อตัว GFPT อย่างที่มาร์คบอกไปเนาะ GFPT เนี่ยแนวรับ 12.8 ใช่ปะพอเรารับปั๊บเนี่ยมันก็เด้งขึ้นไปเดี๋ยวปลายเดือนนี้ก็ตรุษจีนและนะก็น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาต่อเนื่องนะสำหรับตัว GFPT เนาะใครที่ตามมาด้วยกันก็ ถือไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปขายในแนวต้านด้วยกันนะครับตัวต่อมา VGI ครับแนวรับ 4.6 นะ Stop Loss 4.38 แนวต้าน 5.34 นั่นเองครับสำหรับตัว VGI ถือว่าภาพนี้กลับตัวชัดเจนครับก็มีการพักฐานเนาะพักฐานเนี่ยดูจากแรงขายแล้วนะครับก็อาจจะออกเป็น sideway นะดังนั้นเนี่ยพอเราเห็นภาพนี้มันอาจจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อที่จะดันตัวเองกลับขึ้นไปต่อแต่ทรงนี้น่าจะไปต่อได้ไม่ยากเลย ไปต่อตัว BJC ครับแนวรับ 35 บาทเนาะ Stop Loss 31.75 แนวต้าน 39 บาทครับสำหรับ BJC ทรงนี้ก็สวยเช่นเดียวกันครับยังเล่นต่อเนื่องได้นะครับสำหรับ BJC ไปต่อตัว M นะตัว M เนี่ยแนวรับบอกไปแล้วเนาะก็อยู่ที่ 58.25 นะ Stop Loss 55.5 แนวต้าน 62.25 ก็เหมือนจะเทสแนวต้านเรียกว่าทิ้งดิ่งพรุ่งนี้น่าจะย่อต่อนะสำหรับตัว M นะครับใครที่ยังไม่มีของก็เตรียมเฝ้าไว้นะครับก็ยังได้รับในโซนกรอบนี้เพราะว่ากรอบนี้ volume เยอะไงเราก็ไม่เจ็บหนักเวลาที่จะต้อง cut นั่นเองครับไปต่อตัว PRINC ครับแนวรับ 5.95 นะ Stop Loss 5.6 แนวต้าน 7 บาทนั่นเองครับสำหรับตัว PRINC ตัวนี้เฝ้าต่อเนาะเพราะว่า volume ยังไม่มามาร์กรอแค่ volume นะ ไปต่อตัว SABINA ครับเรียกว่าสวยเลย SABINA แนวรับ 24.2 ครับ Stop Loss 23.5 แนวต้าน 26.7 นั่นเองสำหรับตัว SABINA นะ ตัวนี้เขาบอกว่ากำไรในยอด Pre-sale เนี่ยเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย Q4 เดี๋ยวนะ ต้องมาดูว่า Q4 ไอตัว Pre-sale ที่เขาบอกว่ายอดจอง Pre-order ไม่ใช่ Pre-sale Pre-order เพราะสินค้าของเขาเป็น OEM ใช่ปะ ก็เป็น Pre-order นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะดันขึ้นไปเพราะว่างบ Q4 ยังไม่ออกนะ ไปต่อตัว TPIPL นั่นเอง ตัวนี้ก็ชนแนวต้านแน่ๆครับ 1.94 แน่ๆเนาะแต่ว่าแนวรับ 1.83 นะ Stop Loss 1.76 นะครับ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ตอนนี้เหมือนจะ ขอถ้ามีแท่งแดงอีกสักแท่งหนึ่งตรงโซนนั้นอาจจะเป็นจุดรับได้เลยนะ ต่อให้ย่อไม่ถึงแนวรับ 1.8 นะครับ ก็ยังถือว่าน่าสนใจนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวที่เอาเข้ามาใหม่นะครับไปเฮียตัวแรกนะก็จะเป็นตัว CKP นะครับ CKP ก็เป็นกลุ่มเดียวกับ RATCH นะครับ ก็จะเป็นแก๊งแก๊งเดียวกันที่เขาเคยทำตัวนี้เป็นหุ้นขาลงนะครับเพื่อนๆมาขอเตือนก่อนนะ คนที่เล่นหุ้นขาลงนะครับ ถ้าเรายังไม่แบบ ไม่แม่นในจังหวะเข้าออก ก็ไม่แนะนำเลย แต่ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้ โอกาสที่จะเด้ง คุณก็จะได้กำไรที่เยอะนะดังนั้นเนี่ยตัว CKP ตอนนี้ถึงเวลานั้นครับ คือ CKP เนี่ยมีการเด้งขึ้นมา test นะครับในโซนนี้เนาะแนวรับ 4.68 ครับ stop loss 4.52 แนวต้านมองไว้ที่ 4.92 5 บาทเนี่ยได้หมดเลย2ต้านเนี่ยสามารถทำได้ แต่ถ้ามันร่วงหลุดเมื่อไหร่ก็ปล่อยนะ เพราะว่าไม่งั้นเจ็บหนักจริงนะครับ เคยเจอมาแล้วกับตัวนะครับ แล้วก็volume ของเขาเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่หายไป พอหายไปเงียบเลยนะ เพื่อนๆรู้สึกซึมเลยอะ่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้มันเป็นขาลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะ ตัวต่อมา PRM ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่เข้าหุ้นการบ้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว PRM เนี่ย เราก็ตามติดตามเฝ้าตามรอเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว และตอนนี้เราเห็นแล้วว่า ตัวขนส่งที่เป็นตัวน้ำมันของเขาเนี่ยเรียกว่ากลับมาฟื้น กลับมาฟื้นตัวได้นะครับ ดังนั้นตัว PRM เนี่ยมาก็มองว่าเฮ้ยมันก็มีสิทธิ์สิแบบนี้นะครับที่จะกลับไปยืนในกรอบเดิมได้เนาะเพราะว่ากำไรที่จะเข้ามาของเขาเนี่ยถือว่าก็ฟื้นกลับมาเช่นเดียวกันนะครับ แนวรับมาโซนนี้เลย 7.35 ครับ stop loss 6.9 แนวต้าน 68.60 นั่นเอง แล้วตัวนี้ตามต่อในหุ้นการบ้านนะครับ ไปต่อตัว VIBHA ครับ VIBHA เนี่ยเรารับกันมาในโซนนี้นะครับ แล้วก็เรียกว่าหลุดขึ้นไปแล้วก็ขายใช่ปะแล้วตอนนี้มันมาสะสมกำลังในโซนนี้ เอ้ย มาก็เลยมองว่าน่าสนใจไว้เพื่อนๆ พอน่าสนใจเสร็จก็เอ้า แบบนี้ต้องวางแผนซะหน่อยแหละนะครับ เพื่อไม่ให้เจ็บหนักนะ ก็มารับในโซนล่างดีกว่า 2.74 ครับ stop loss 2.62 แล้วก็แนวต้านในโซน 3 บาท แล้วก็ถ้าผ่าน 3 บาทไปได้นะเพื่อนๆ ตัวนี้มองไกลถึง 3.2 ได้เลยเนาะ ก็คุ้มนะในการวางแผนการลงทุน และตอนนี้เป็นขาขึ้นแล้วด้วยนะสำหรับตัว VIBHA ครับผม โอเค เรียกว่าครบถ้วนนะครับ ก็STEC เนี่ยเราเอาออกใช่ปะ BEM เอาออกนะครับ SNNP เอาออกเช่นเดียวกันเนาะ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เราก็ยังตามอยู่ 20 ตัวนะครับ เรียกว่า จัดหนักจัดเต็มนะครับตามคำขอของทุกคน ทีนี้ครับก็มาดูในคอมเมนต์นิดนึงเนาะคอมเมนต์เนี่ยมีขอไว้ก็คือ TSRTU แล้วก็ TIL หรือเปล่า หรือว่า TLI นะครับเดี๋ยวเราไปดูเนาะไปตัวแรกก่อนไปดู TSR ก่อน นะครับ TSR โอ้ยแสดงว่า จริงๆ TSR เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยทำกำไรได้คงที่นะครับก่อนจะมาขาดทุนเอาในช่วงประมาณ Q2 กับ Q1 ใช่ปะแล้วก็ใน Q3 ที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีกำไรฟื้นกลับเข้ามานะครับแล้ว Q4 เขาคาดการณ์ว่ามันน่าจะขึ้นไปต่อแต่ตัวนี้เขามีการร่วมนะครับ ร่วมกับตัวสบาย นะครับก็ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าตัว TSR เนี่ยทรงคล้ายๆกับ เหมือนจะพักฐานสะสมกำลังนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่สะสมแบบ ค่อยๆเก็บของลินของไปเนี่ยอันนี้อาจจะได้นะแต่ถ้าเราจะมาเล่นแบบเทรดเพื่อหวัง ในระยะสั้นเนี่ยตัว TSR เนี่ยถือว่าต้องใช้เวลามาพูดอย่างนี้เลยว่าต้องใช้เวลา เนาะ แนวรับถามมาร์กนะเอาตัวมาร์กเลยนะแนวรับเนี่ยมาว่าโซนนี้ดีกว่า เพราะว่าเคยเล่นมาแล้ว1รอบนะครับรู้สึกว่าตัวนี้เล่นค่อนข้างยากเพราะว่า volume น้อยนะครับช่วง peak ก็ peak จริงแต่ช่วง volume น้อยไม่ค่อย work แนวรับ 3.6 ครับ stop loss 3.02 แนวต้านก็มองไว้ที่ถ้า5บาทนี่มาคิดว่าไม่ถึงว่ะจริงๆ ครับก็ขอโซนนี้แล้วกันเนาะ 4.88 ลองดูว่า test ต้านแรกผ่านไหมถ้าต้านต่อไปก็ค่อยว่ากันแต่ส่วนใหญ่อะพอถึงต้านทีไรย่อและย่อหนักด้วยสำหรับ TSR นะครับตอนนี้ก็รอลุ้นงบ แล้วก็ผลประกอบการของเขานะครับ โอเคตัวต่อไป TU นะครับ TU ก็เป็นแก๊งเดียวกับตัว เอเชียนใช่ปะ TU ตอนนี้ครับก็มาวิ่งในกรอบแนวรับแล้วเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันเนาะตัวนี้แนวรับนะครับนี่ TU เนี่ยมาร์กตีเส้นไว้ว่าอันนี้เป็นแนวต้านที่มาร์กมองว่าแบบต้านที่แข็งมากนะครับแล้วเขาก็ขึ้นทะลุไปสุดท้ายก็กลับลงมาเห็นปะ ดังนั้นเนี่ยพออย่างเงี้ยมันก็กลับตัวลงมา เราต้องมาลุ้นครับว่า TU เนี่ยจะมายืนในโซนแนวรับตรงนี้ได้หรือเปล่าแต่ตรงจุดแนวรับกรอบแรกเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ 16.1 เนี่ยน่าสนใจเนาะ stop loss 15.4 แนวต้าน 17.8 นะครับสำหรับตัว TU มันก็มีโอกาสเติบโตเหมือนเอเชียนครับเพราะว่าในกลุ่มพวกอาหารสัตว์ในกลุ่มของพวกทูน่านะครับก็ยัง มีโอกาสเติบโตแต่ว่า ไม่ใช่แบบ super stock แล้วอะที่จะแบบพุ่งแรงเนาะถึงแม้จะอยู่ในเซ็ต50นะครับก็ไม่ใช่ว่าคนจะซื้อ <laughs> ดังนั้นเนี่ยก็ติดตามค่อยๆไล่ดูไปเนาะหุ้นพวกหุ้นใหญ่มันเล่นง่ายต้องพูดอย่างนี้ว่าเล่นง่ายเพราะว่าเวลา volume เข้ากับมีข่าวดีมันไปเร็วนะครับ โอเคตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว TLI หรือเปล่า น่าจะ TLI นะ มาดูผิดน่าจะเป็น TLI โอ้ TLI บอกเลยครับว่าตอนนี้ยังไม่กลับมาแน่ๆแล้วตอนนี้ทำ new low แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ new low ของตัว IPO ใช่ปะ แต่ต้องรอดูว่าจะเป็น new low ของ IPO ได้ไหมแต่ตอนนี้มาร์คมองว่าเป็น new low จริงๆทรงพวกหุ้นที่เข้า IPO ช่วงนี้ราคามีการพักฐานเกือบหมดทุกตัวนะครับใครที่ถืออยู่ก็ไม่ต้องกังวลเนาะเรา IPO มาใช่ปะก็รอดูไปก่อนเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเขามีการหลุดในโซน 13.6 ลงมาแบบนี้มาแนะนำให้คัดก่อนแล้วถ้าเราสนใจมันจริงๆชื่นชอบมันจริงๆลองทำการบ้านกับมันแล้วก็ไปหาจุดแนวรับในโซนข้างล่างอาจจะไปมองหา fair value เขาก่อนไหมว่าหายังไงดูแบบไหนนะครับแล้วก็คิดคำนวณออกมาจากนั้นค่อยเริ่มวางแผนในตัว IPO แบบนี้มันจะ play safe เหมือนเวลาเราเล่นพวก AAI ใช่ปะที่มาว่ามันอยู่ในโซน4 บาทกว่าๆนะครับเราก็แค่ไปรอในโซนนั้น แต่ถ้ามันไปก่อนก็ปล่อยมันไปนะครับแค่นั้นเองเนาะดังนั้นวิธีการเล่นก็น่าจะประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเค ถ้าเพื่อนที่ชอบคลิปวิดีโอครับเช่นเคยง่ายๆเลยกำลังใจคือการกดไลค์นะครับถ้าจะดีคือการกดแชร์เนาะแต่ถ้าใครที่ชื่นชอบแบบไหนอยากได้อะไรเพิ่มเติมหรือมีหุ้นตัวไหนที่มาร์คตัวนี้เฝ้ามาสักพักหนึ่งแล้วมันน่าสนใจคอมเมนต์มาบอกกันด้วยสิอยากได้เหมือนกันนะครับที่จะมาทำการบ้านเพิ่มเติมนั่นเองครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ